ที่นี่สถานีวิทยุชิวออนไลน์ กระจายเสียงด้วยความถี่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ในระบบ เอ เอ็ม และระบบ เอฟ เอ็ม ด้วยความถี่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ กระจายเสียงจากกรมประชาสัมพันธ์ กรุงเทพมหานคร เป็นประจำทุกวันตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบนาฬิกา รายการที่ท่านจะได้รับฟังในภาคเช้าวันนี้ มีดังต่อไปนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รายการเพลงลูกทุ่งอินดี้ เก้านาฬิกา ข่าวต้นชั่วโมง เก้านาฬิกายี่สิบนาที ภาษาอาเซียนน่ารู้ ภาษาเขมร เก้านาฬิกายี่สิบห้านาที รายการสารคดีท่องเที่ยว จนถึงเวลา สิบนาฬิกาปิดสถานี ขอเชิญติดตามรับฟังรายการของสถานีต่อไป
พี่เป็นอะไร ไหวไหมเนี่ย
ง่วงนอนไม่ไหวละ เนี่ยพี่เหนื่อยพี่ง่วงกลางคืนพี่นอนไม่ค่อยหลับเลยหลับยากมากพอมีอะไรที่ทำให้พี่หายง่วงไหม
นี่ไง ผลิตภัณฑ์ Handy Herb ไงพี่ มีสองสูตรนะ สีส้มช่วยเพิ่มความสดชื่น ช่วยกระตุ้นร่างกาย ช่วยฟื้นคืนสมาธิครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ นี่เลย สูตรใหม่สีฟ้า ช่วยให้หลับเร็ว หลับสบาย มีสารสกัดคูณสอง และยังมีส่วนประกอบของคาร์โบไมด์สนใจสั่งเลย โทร ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสามเจ็ด สี่ห้าหนึ่งแปด ไปสั่งกันเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับ ดี เจ ออนสมายค่ะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ที่สถานีวิทยุชิวออนไลน์นะคะ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ เช้าวันนี้ค่ะ อากาศดีสดใสมากเลยค่ะ เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ของน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ แล้วก็คนในวัยทำงานนะคะ บางท่านก็อาจจะใช้เวลาว่างในวันหยุดนี้อยู่กับครอบครัวนะคะ หรือว่าบางท่านก็อาจจะพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดเพื่อพักผ่อนหย่อนใจนะคะ หรือใครที่ว่างๆนะคะ ก็หมุนคลื่นมาฟังเราได้ค่ะ เปิดต้นชั่วโมงนะคะ ด้วยรายการเพลงลูกทุ่งอินดี้ค่ะ ในช่วงนี้เราไปฟังเพลงเพราะๆของต้นสะเดากันนะคะ ที่ฟีเจอริงกับอันพิไลค่ะ มีชื่อเพลงว่าเป็นอย่างบุญ ไปฟังกันเลยค่ะ
ขอบคุณสวรรค์ที่ส่งเจ้ามาให้อ้ายเด้อ
เป็นอย่างบุญของด คือกันนั่นเด้ออายบ่ว่ามือใดก็สิขอฮักแค่อายคนนี้ ให้ตายจากสิบศาสตร์แล้วเกิดใหม่อีกทีก็จากสิมีสิหาไผดีคืออายได้บ่
ก็เป็นอย่างบุญของอ้ายหลายครั้งแล้วเด้อล่ะที่เจ้ายังฮักบ่ทิ่มบ่ปาบ่หนีไปไส
ก็เป็นยังบุญของ คือกันนั่นเด้ล่ะที่อายยังฮักบ่ทิ่มบ่ ไปไส ได้พอกันแล้วชาตินี้ก็จังแม่นเป็นอย่างบุญหลาย
ขอบคุณสวรรค์ที่ส่งเจ้าลงมา
ขอบคุณสวรรค์ที่ส่งอายลงมาให้ เป็น
ยังบุญของ
ยังบุญ ของน้องคัก
อ้ายคัก
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ เพลงที่เปิดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือเพลงเป็นอย่างบุญค่ะ ของคุณต้นสะเดาที่ featuring กับคุณอันพิไลนะคะ เป็นเพลงของคนที่กำลังมีความรักค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ช่วง Music Call ขอมาจัดให้ค่ะ ในช่วงนี้เราจะเปิดสายหน้าไมค์ให้กับท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะ ได้ขอเพลงกันเข้ามาค่ะ ใครที่อยากฟังเพลงไหน เพลงไหนที่ว่าเพราะกำลังฮิตอยู่ในช่วงนี้อยากฟังเพลงอะไรขอเข้ามากับออนได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ แปดสามศูนย์ หนึ่งหกสามหนึ่ง ค่ะ ศูนย์หกสี่ แปดสามศูนย์ หนึ่งหกสามหนึ่ง ค่ะ โทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ
จังแม่นเป็นอย่างบุญหลาย
อ่าสายแรกของเรามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอเพลงหน่อยครับ
เพลงอะไรคะ
เพลงเพิ่นบ่แม่นผู้สาวเฮาของพี่มนต์แคนแก่นคูนครับ
ฝากเพลงนี้ให้ใครคะ
มอบให้แฟนเก่าแล้วก็ทุกเสียงทุกสาย แล้วก็พิเศษให้พี่หน้าไมค์สุดสวยด้วยครับ
ได้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สายที่สองมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอเพลงหน่อยค่ะ
ขอเพลงอะไรคะ
เพลงลืมฮูดซิปค่ะ มอบให้ทุกเสียงทุกสายค่ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับสองสายที่ท่านผู้ฟังทางบ้านโทรเข้ามาขอเพลงกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็มีเพลงเพื่อนบอกเป็นผู้สาวเฮาของมนแคนกันโคนนะคะ แล้วก็เพลงลืมฮู้ซิปของแอนอรดีนะคะ ในช่วงนี้เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา จื่อเอา คักคักเด้อใจ แม่นสิยังฮักเขา คือเก่า ก็ต้องถอยออกมาไกลๆตอนนี้เพิ่นเป็นแฟนคนอื่น จำใส่สมองเอาไว้ แม้น้ำตาสิไหล ก็ต้องเฮ็ดใจยามคิดฮอดเขา แม้นน้ำตาสิไหล ก็ต้องบอกใจ ว่าเพิ่น บ่แม่นผู้สาวเฮา แล้ว
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคสิบบ่หูดมาโชว์คือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ ละนา
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสองสายที่เราเข้ามาขอเพลงค่ะ เพลงแรกที่ฟังจบไปนะคะ เป็นเพลงเพิ่นบอกแม่นผู้สาวเฮาค่ะ ซึ่งเป็นเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกว่าโดนใจหนุ่มสาวที่กำลังอกหักอยู่ในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ ส่วนเพลงที่สองนะคะ ก็คือเพลงลืมฮู้ซิบค่ะ ซึ่งเป็นเพลงที่กำลังโด่งดังอยู่ในช่วงนี้นะคะฮิตติดชาร์ตเลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะท่านผู้ฟัง มีเพลงเพราะๆโดนใจกันบ้างไหมเอ่ย ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ Handy Herb นะคะ เครื่องดื่มที่ช่วยกระตุ้นร่างกายนะคะ เขาจะมีสองสูตรนะคะ ก็คือสีส้มจะช่วยให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าและก็สดชื่นนะคะ และก็สีฟ้าค่ะ ใครที่นอนหลับยากๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ จะมีส่วนผสมของคาโมไมล์ค่ะ จะช่วยให้หลับไวค่ะ ใครที่สนใจหรืออยากจะลองสูตรไหนนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง แปด ค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง แปด ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์นะคะ สำหรับวันนี้ ดี เจ ออนสมายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เป็นอะไร ไหวไหมเนี่ย
ง่วงนอนไม่ไหวละ เนี่ยพี่เหนื่อยพี่ง่วงกลางคืนพี่นอนไม่ค่อยหลับเลยหลับยากมากพอมีอะไรที่ทำให้พี่หายง่วงไหม
นี่ไง ผลิตภัณฑ์ Handy Herb ไงพี่ มีสองสูตรนะ สีส้มช่วยเพิ่มความสดชื่น ช่วยกระตุ้นร่างกาย ช่วยฟื้นคืนสมาธิครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ นี่เลยสูตรใหม่สีฟ้า ช่วยให้หลับเร็ว หลับสบาย มีสารสกัดคูณสอง และยังมีส่วนประกอบของคาร์โบไมด์สนใจสั่งเลย โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง แปด ไปสั่งกันเลย
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงกับรัตนาโคกโพค่ะ นายกรัฐมนตรียืนยันรัฐบาลไม่เกี่ยวข้องคดีพรรคก้าวไกล พร้อมแจงประเทศไทยให้สิทธิเสรีภาพในการออกความเห็น แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย เมื่อวานนี้ที่กรุงเบอร์ลินสหพันธรัฐเยอรมนี นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ตอบคำถามสื่อมวลชนระหว่างการแถลงข่าว ร่วมกับนายกรัฐมนตรีเยอรมนี โดยระบุถึงรัฐบาลชุดนี้ว่ามาจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย และกำลังพัฒนาในทิศทางที่ถูกต้อง ขณะที่กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญกำลังเริ่มต้นแล้ว และเป็นไปตามที่สมควรจะเป็น ส่วนการพิจารณาคดีพรรคก้าวไกลนั้น รัฐบาลไม่ได้มีส่วนร่วม โดยเรื่องนี้อยู่ในกระบวนการศาลยุติธรรม โดยเชื่อว่าฝ่ายผู้ที่ถูกกล่าวหาก็มีสิทธิ์ที่จะชี้แจงเพื่อปกป้องตนเอง ในขณะที่ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้น นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ประเทศไทยเชื่อว่าเรามีสิทธิเสรีภาพในการพูดในการออกความเห็น แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายที่กำหนดไว้ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลให้ความสำคัญเช่นกัน จบข่าว รัตนาโคกโพอ่าน
ภาษาอาเซียนน่ารู้ ภาษาเขมร จุมเรียบซัว สวัสดี จุมเรียบเลีย ลาก่อน โมปีนา มาจากไหน เตานา ไปไหน ทเวออเวย ทำอะไร ซีบายเฮยหรือเนา รับประทานข้าวแล้วหรือยัง เพอะตึก ดื่มน้ำ เนียชโมอเวย คุณชื่ออะไร โมปีนา คุณมาจากไหน เนียเซาะสบายแจเต คุณสบายดีไหม
รายการที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นรายการสารคดีท่องเที่ยว ชุด ที่นี่หาดสอ
พักผ่อนไม่เพียงพอ แวะมาหาดสอก็ได้นะ หาดทรายเล็กๆ ซ่อนตัวอยู่ในขุนเขา เป็นหาดทรายที่มีทรายทอดยาว มีน้ำทะเลใสสะอาด บรรยากาศเงียบ ร่มรื่น เป็นอีกหนึ่งหาดที่เหมาะสำหรับการมานั่งพักผ่อน และเล่นน้ำในวันหยุดค่ะ หากจะกล่าวถึงชายหาดเล็กๆ นี่คือ หาดสอ หาดสอเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ อยู่ในจังหวัดชลบุรี และอยู่ในเขตทหาร ภายใต้การดูแลของกรมสรรพาวุธทหารเรือ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี หาดจะมีความเงียบสงบ คนไม่พลุกพล่าน น้ำใส หาดทรายละเอียด เหมาะสำหรับปิกนิกริมหาดแบบครอบครัว หรือจะนำเต็นท์มากางเพื่อพักผ่อนได้ หาดสอสัตหีบ เหมาะมากในการพักผ่อนหย่อนใจในช่วงวันหยุดค่ะ ที่หาดสอมีกิจกรรมต่างๆ ให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุก เช่น ดำน้ำตื้นดูปะการัง พายเรือแคนู นั่งเรือชมทัศนียภาพตามจุดต่างๆ หรืออาจจะเป็นการเล่นกีฬาริมชายหาด นอกจากนี้ยังมีเปลผ้าใบ เสื่อ ร้านค้าร้านอาหาร เครื่องดื่ม สิ่งของเครื่องใช้ ห้องน้ำ เพื่อบริการนักท่องเที่ยว ในยามเย็น นักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักผ่อนในบ้านพักของหาดสอ สามารถเดินเล่นริมหาดได้ ซึ่งหาดสอจะเห็นพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าได้เด่นชัดและสวยงาม สำหรับใครที่กำลังหาที่เที่ยวพักผ่อนในวันหยุดยาว ก็อย่าลืมมาที่นี่นะคะ หาดสอ ให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการท่องเที่ยว สำหรับการเดินทาง ถ้าใครโดยสารมาโดยรถยนต์ส่วนตัว สามารถขับตามทาง สายสุขุมวิทหรือถนนสาย สามสามหนึ่ง ค่ะ
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
ที่นี่ สถานีวิทยุชิวออนไลน์ กระจายเสียงด้วยความถี่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ในระบบ เอ เอ็ม และระบบ เอฟ เอ็ม ด้วยความถี่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ กระจายเสียงจากกรมประชาสัมพันธ์ กรุงเทพมหานคร ดำเนินรายการตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที บัดนี้เวลา สิบนาฬิกา ขอให้ท่านติดตามรายการได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอให้ทุกท่านที่ติดตามรายการจงประสบความสุข สวัสดีค่ะ